มาไวส่องเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งงวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 เลข 2 ตัวและ 3 ตัว สำหรับใครที่กำลังเจาะเลขรอเลข งวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชคจินดา สาวให้แนวทางเลขเด็ดคนดังก็ได้ปล่อยเลขแนวทางสำหรับงวด 16 นี้ มาให้เหล่าคอหวย โดยมีทั้งเลข 2 ตัวและ 3 ตัว สำหรับเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งในงวดวันที่ 16 นี้แม่น้ำหนึ่งจะเน้นไปเลข 0 โดยฟัน 0 5 ตัวพร้อมกับให้เลข 2 ตัวคือ 06 09 69 ขณะที่เลข 3 ตัวแม่น้ำหนึ่งฟันให้เลข 069 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก